เอาลาปะ
อืม
สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
มา รับประทานมะเฟืองกันนะฮะ
กินดาวกัน
มาครับ
อืม นานๆจะได้กินทีนึง
สะใจ
ได้กินได้กินกลิ่นได้กลิ่นมะเฟือง แล้วก็ความฉ่ำน้ำของ ลูกของมันเนี่ย
อธิบายไปอธิบายไป พูดไป
กัดเข้าไปก็วุบวับอยู่ในปากอือ
คำแรก เห็นเดือนเห็นดาว คำต่อไป เห็นแต่ห้องน้ำ
<laughs> พูดไป
ทุกท่าน คนที่หล่อคนนี้ ปลดครอย มาทุกท่าน
ไอ้ที่เหลืองๆเนี่ยหวานนะ
ลืมเอาลูกให้ดูเนาะตอนที่ยังไม่ผ่าเนาะ
อืม นี่ไง
ยังไม่สวยฝั่งนี้ เอาลูกสวยๆหน่อยสิ โถหน้าตาออกจะหล่อหน้าตาออกดูดีให้ถืออะไรก็ไม่รู้
อ้าว ก็มันเหลืออยู่ประมาณนี้อ่ะ
ลูกเล็กนะฮะเป็นมะเฟืองบ้านๆเราเป็นมะเฟืองพื้นบ้าน
ตัวใหญ่ปาดแล้ว
กัดโชว์เลยกัดโชว์เลยช้ำๆ
อ่า อู้ พุ่งเลย เปรี้ยว
จิ้มดีกว่า
แน่ ทำเป็นเล่น
โอ้เปรี้ยว
เขียวๆเงี้ยมันเปรี้ยวนะ
โอ้โห
แต่เหลืองๆอาจจะหวาน
ใช่เปรี้ยว ตอนนี้เปรี้ยว <laughs> กินกูเนี่ย
คนละเปรี้ยว
กินกูนี่เปรี้ยวมากเลยตอนนี้ นึกว่าอยู่ใกล้สวนมะนาว
คนละเรื่องคนละเปรี้ยว
อ๋อ ไหวไหม ไม่หมดแล้วนี่ ตอนแรกว่าจะกินให้หมด ไปหน้าหมดทุกท่าน เนาะ
ตานชอบนะ เชื่อไหมหมด เราอะไม่หมดแต่ลูกก็หมด โอ้
<laughs> ความฝันก็อยากได้ผมยาว ทดลองดูก่อน
มันมาคือ โมแมน
คนที่หล่อคนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ขัดพันเลย โอ้ไม่ไหวแล้วป่ะ
เนี่ยไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ไม่ไหวแล้วเอา
ไม่ไหว ไม่ไหวเหรอ
ตอนแรกว่าเปรี้ยวตอนแรกว่าเปรี้ยวเนี่ยนะ
อ้าวถือว่าเป็น
ถอดหมวกออกมาปุ๊บหนักเลยนะ <laughs> ไม่ไหวจริงนะ
เน่าเลยเหรอ
โอ้ โอ้ย
อืม
โอ้ยตาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไหว ขอบคุณครับ บ๊ายบายพอละ โอ้ย
คุณค่ะ
ไม่ไหว
กินตัวเหลืองๆหนี
กินต่อเจ้าผู้กินได้เอาโชว์อีกสัก 2-3 คำ
เออ
เอา
อืม
คำแรกไม่เป็นไร
คำใหญ่ๆอ้วนๆ
คำต่อไปวิ่งไปห้องน้ำ
อืมอืม เออค่ะ
ได้ไหม โอเคฮะบ๊ายบายจ้า